ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ วัฒโนนะครับ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ กำลังเตรียมที่จะออกรับบิณฑบาตนะครับ จากสายทานศรัทธา อุบาสกอุบาสิกา วันนี้มีเณรน้อยนะครับ เณรน้อยพิเศษสองเณรนะครับ มาอยู่ด้วยนะครับ
เอ้า เณรครับ สี่เณร
สี่เณรนะครับ พูดผิดเด้อนะครับ สงสัยหวยจะออกนี้นะครับเนี่ย พระไม่เคยซื้อเด้อนะครับ มีเณรน้อยนะครับ มาจากวัดเวฬุวันบ้านไผ่ใหญ่นะครับ มาร่วมบิณฑบาตด้วยนะครับ ไม่รู้จะได้ยินเสียงฝาบาตรหรือเปล่านะครับ วันนี้ <laughs> เด้อนะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เตรียมที่จะออกบิณฑบาตรับสายทานศรัทธา อุบาสกอุบาสิกาชาวบ้านแสนสุขนะครับ บรรยากาศเช้าๆ นะครับ 13 14 องศานะครับ หนูน้อยบ่หนาวบ่ หนูน้อยนี่หือ
จับปูนี่ลูกจ้า
บ่หนาวเลยเนาะ เก่งมากเลยนะครับ ปกติแล้วจะไม่ <laughs> ผู้ใหญ่ก็ยังออกจากผ้าห่มยากอยู่นะครับ แต่ว่าหนูน้อยๆ นะครับ ไม่หนาวเลยนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายบรรยากาศในช่วงเช้าๆ นะครับ พระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์ อัคควังโสนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เป็นประมุขประธานนะครับ รับบิณฑบาตจากสายทานศรัทธา อุบาสกอุบาสิกาและญาติโยมนะครับ เด้อ วันนี้ขออนุญาตมาเก็บภาพนะครับ เมื่อวานไปถ่ายที่บ้านโพนแพงนะครับ วันนี้มาที่บ้านแสนสุขนะครับ แม้อากาศจะหนาวสักแค่ไหนนะครับ แต่ว่าสายทานศรัทธา อุบาสกของ <laughs> อุบาสิกานะครับ ญาติโยมไม่เคยหวั่นนะครับ นี่นะครับ หนูน้อยนะครับ ไม่รู้ตื่นได้ยังไงแต่เช้าขนาดนี้นะครับ <laughs> ผู้ใหญ่ยังตื่นยากอยู่เด้อนะครับ เด้อนะครับ มารอใส่บาตรนะครับ โอ้ นี่นะครับ เณรน้อยนะครับ เณรน้อยสี่เณรนะครับ มาแต่วัดเวฬุวันบ้านไผ่ใหญ่นะครับ โชคดีไม่เอาฝาบาตรมาด้วยนะครับ <laughs> สาธุอนุโมทนา วันนี้ต้องตามน้องเณรแล้วนะครับ เด้อ เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดนะครับ ขออนุญาตเดินตามหลังสามเณรน้อยนะครับ เพื่อจะเก็บภาพให้ได้ดูได้ชมด้วยกันนะครับ ดีใจนะได้ใส่บาตรเณรเนาะ
หลายมันสิฮ้อนเด้เนี่ย
สาธุ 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 สาธุ
บ่ฮ้อน
บ่ฮ้อน อุ่นๆ วัดเก่าบ่ค่อยมีเณรเด้เนาะ บ่มีครับ ดีใจคักวันนี้โยมดีใจครับ นะครับ โยมดีใจเลยนะครับ ได้ใส่บาตรเณรน้อยนะครับ <laughs> วัดบ้านเก่าบ่อไม่ค่อยมีเณรนะครับ
สิอยู่ดนบ่ล่ะนำเฮาน่ะ
เพิ่นก็สิแล้วงานนี่แล้วก็สิเมือ
อ๋อ
สาธุ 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 โอ้ น้อยคนเก่งนะครับนี่ สาธุ สาธุ เพิ่งจะใส่บาตรให้เณรน้อยเนาะ โอ้ ดีใจครับ โอ้ ได้ใส่บาตรให้เณรน้อยเนาะ <laughs> นะครับ ขอเดินตามหลังนะครับ เก็บภาพบรรยากาศเด้อนะครับ ปกติก็ไม่แบบนี้นะครับ แต่ว่าอยากจะได้ภาพบรรยากาศนะครับ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ออกรับบิณฑบาตนะครับ มีพระอาจารย์สงกรานต์นะครับ พระอาจารย์ม่วง พระอาจารย์สงกรานต์นะครับ เป็นผู้ดูแลสามเณรนะครับ เคยประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยกันที่วัดเวฬุวันบ้านไผ่ใหญ่โน่นนะครับ จำอยู่ที่วัดบ้านไผ่ใหญ่ มีปริยัติสามัญนะครับ บวชด้วยเรียนหนังสือด้วยนะครับ บ่ได้ใส่ง่ายๆ เด้อ บาตรกับสามเณรน้อยเด้อ มีเณรน้อยมาใส่บาตรแล้วมื้อนี้ เอาบาตรมานำอยู่เด้อมื้อนี้เด้อ เกือบลืมแล้วนี่เนาะ สาธุ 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 เณรน้อยมาบิณฑบาตตัว ได้ใส่บาตรนำเณรน้อยเนาะนี่เนาะ สาธุ สาธุ ผู้มานำหลังนี่บ่แม่นเณรเด้อ แต่บาตรมานำอยู่ <laughs> สาธุ สาธุ นะครับ โยมถูกใจเลยนะครับ วันนี้มีสามเณรน้อยนะครับ มาใส่บาตรนะครับ มาบิณฑบาตนะครับ <laughs> นี่มาแต่กันไป เอาบาตรมานำอยู่เด้อนี่เด้อ แต่ไม่ใช่เณรน้อยเด้อ สาธุ สาธุ โยมดีอกดีใจเลยนะครับ มีสามเณรน้อยนะครับ แต่ว่าเดินห่างกันเหลือเกินนะครับ ย่างให้ไวเด้อ ใส่บาตรให้เณรน้อยเนาะ สาธุ สาธุ มาถ่ายรูป ด่วนๆ ด่วนๆ เด้อ พิเศษเด้อ มีเณรน้อยมื้อนี้
ครับ
สาธุ สาธุ อ๋อ มีเณรน้อยนะครับ โยมแม่เพ็ญมิตรเวชพันธ์นะครับ ผู้ดูแลวัดวาพระศาสนาวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ไปใส่บาตรนิดหน่อยแล้วเนาะ สาธุ สาธุ อ้าว เดินไป เดินไป เดินตรงๆ เด้อ เป็นตาฮักเนาะ เณรน้อยเนาะ
ค่ะ
สาธุ สาธุ วัดเก่าเฮามันบ่ค่อยมีเณรในวัดเก่า
ค่ะ